ถ้าผู้หญิงเป็นเหมือนดังดอกไม้ผู้ชายก็เปรียบเหมือนดังแมลงผู้พึ่งหรือว่าผีเสื้อ เมื่อมันชอบความสวยความงามความหอมความหวานนี่คือความต้องการความกำหนัดจึงมีความสวยความหอมหรือว่าความหวานเมื่อได้สัมผัส ธรรมมารมจึงเพลิดเพลิน หอมดอกนั้นมันก็อยากจะไปหอมดอกนี้ อยากจะไปหอมทุกๆดอก ที่มีรูปรสกลิ่นสี ไม่มีพอนะมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยบินไปนะ บินไปหานะสวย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 หอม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 หวาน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  ไม่ต่างอะไรกับกิเลสนะและตัณหาที่ครอบงำนะใจของคนใจของมนุษย์เรานะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายอาตมาภาพก็ขอให้คุณญาติคุณโยมล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำจิตใจตอกมันเข้าไปตอกโชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วจะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร